ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พิวก่อน
ใกล้เวลาหวยออกแล้วนะย่าหนิง
มาลุ้นกับย่าหนิงกับทุกคน
หนึ่งหลักค่ะ
กำลังหมุนเลขหน้า
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ได้ไหมหน่อไม้หุนเจ้าน่ะ
เลขหน้าสามตัวสองครั้ง
ได้
เงินรางวัล
เต็มตาเลย
สี่
เต็มเอาที่ไหน
อะไรนะ
ห้วยประสาน
อะไรเต็มตา
ไฟไหม้บอก
อืม
อะไรเต็มตา
หน่อไม้อืม
หน่อไม้หุน
มันไม่หุน
เหรอ
ที่หก
โอ้ที่นั่งเกะเราไม้หุ้นเหรอ
ค่อยก็คิดว่าจะไม่ได้
ค่อยว่าซ่อมค่อยว่าคิดว่าซ่อมดอกกระเจียวนะค่อยมองเห็นแต่เขียวๆ
โอ้
เป็นตาไปเนาะ
ค่อยมองไม่ค่อยเห็นหรอก
เออไม่มี
จะอยู่ในกระด้ง
แต่มันก็ไม่ได้ออกทั่วไปไหน
ที่ เออ
ออกเฉพาะตรงไฟไหม้
อืม
เออ
อืมเป็นตาแซบเนาะสู
อร่อยนะหน่อไม้หุ้นนะ
อืม
มา
แต่ว่าครั้งแรกล่ะจะ
เฮ้อ
มารอลุ้นกันพี่น้อง
ได้กิน
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
ดูกับ
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
น่าจะมีลำโพงบลูทูธนะเอาให้ลั่นโพง
วันนี้
เปิด
ไปเลย
ย่านิ้งจะได้ลำไหมทุกคน
ช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า
ทำไมไม่ใส่สีชมพู
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอล
มันร้อน
บอก
ที่ได้มาหมุนหมายเลข
ยังไงก็ลำได้เนาะ
เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
หน้าตาทำหน้าตาให้เบิกบานหน่อย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อืม
หัวเราะทั้งวันแล้วสามตัวครั้งที่หนึ่งบ่
เราจะจดสามตัวครั้งที่หนึ่งไว้ก่อน
ค่ะปากกามีไหมเอาไม่จิกเลยวะ
อืม
ล่างออกแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
อ๋อ
ออกสามตัวครั้งที่หนึ่ง
สามตัวหน้า
โอ้
สามตัวหน้า
สี่พันบาท
เจ้าจุดไม่ล้างตีนคุณแล้วเนาะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เต็มเทพี่น้อง
หนึ่งสองสอง
สองสอง
อ้าย
สองสอง รางวัล
สองสองข่อยออกไปแล้ว
เลขหน้า เลขหน้าสามตัว
เลขที่ออก
บ้า
สองสอง
เลขหน้าเราออกไปแล้วหนึ่งสองสอง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
บ
เดี๋ยวรอูดู
ยเบิร์ดคำสิบ่า
หัวใจเจ้าตั้งเต้นอยู่บ่นะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะ
เอ้า
ตุบตับตุบตับ
เสี่ยงหยิบลูกยาง
เต้นอยู่
ตุบตับอยู่ใช่ไหม
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ก็ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นั่นแหละ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
โน่นใกล้สองตัวท้ายแล้วมันจะตุบตับตุบ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัว
เออ
ตับนะ
ครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เนาะ ต้องถามสาวป่าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ย สาธุขอให้เป็นของเรา
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าหลักที่หก
มันก็จะเหมือนว่าจะรู้สึกว่าอยากจะกั้นหายใจไปนิดนึง
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
อันนี้เราเรียกรัฐบาลไทยนะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
ออดออด
ไม่เขียนเลขรัฐไอ้ขันน้ำมนต์ใส่ด้วย เขียนใส่สิอันนี้
อันนี้
นี่
แหละที่มาก่อนน่ะ
ก็ตัวนี้เลย
ที่ทำคลิปอีกอีกนั่นเลย
ตัวไหน
สองเจ็ดเก้ากับสองเจ็ดหกนะ
โอ้ครั้งตัวก่อนนั้นนะ
ขันน้ำมนต์อันนั้นเป็นเลขคำนวณเจ้าไม่ใช่เหรอย่า
ก็เขียนเขียนใส่นี่
อืม ไม่ใช่
บอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เขียนใส่นี่เลย
นะ
อืม
มันมันหลายตัว
แล้วก็ลุ้น เขา FC เขา
มันหลายตัว
รางวัลเลขหน้า
ก็ซื้อ
โพดบ่
สามตัวครั้งที่สอง
เลขหน้า
เลขที่ออก
ครั้งที่สองนะคะ
ไหน มีไหมเรา
แปดศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกแปดศูนย์เก้า
อืม แปดศูนย์เขาก็
หน้าแปดศูนย์
ตอดตอด
ออกทางหน้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้ว
ไปออกทางหน้า
อ่ารอลุ้นกัน
นะคะ
หมด
ต่อไปค่ะจะทำการออก
ต่อไปพี่น้อง
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
โอ้ย
เงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาท ห้าห้าเก้า
แม่
ห้าห้าเก้า
เลขท้ายสะสองตัวบ่
อืมเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ทำไมหยุดนานแท้
ส่งปิงแท้
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าสี่เจ็ด
เก้า
เก้าสี่เจ็ด
โอ้ยชุดสีทองใช่ปะวันพระเนี่ย
อืมจับเอาแน่ละมันกระทืบตีนท่านนะพอแห้งนะ
ไม่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
ยายหนิงก็รอฟังพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น
อะไรสาบาน
เก้าอะไร
ฮะ
เก้าศูนย์เหร
เก้าศูนย์
อย ายหนิง
โอ้
ศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะ
ยแปดศ
แปดศูนย์พัน
รางวัลเลข
ูนย์บอกอยู่เพิ่นว่าให้ขยับขึ้น
ออกเก้าศูนย์
เมษายนสองพันห้าร้อย
ขยับลงเอ้า
เจ็ดเลขที่ออก
คือสัวแท้
อย่าหายเลยเนาะ
เอ้ยอะเพิ่นเพิ่นบ
เฮ้
เก้าหก
ย
อกแปดศูนย์ให้
รางวัลเลขหน้าสาม
ศูนย์
ขยับปาด
ตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
ตายแปดศูนย์ให้ขยับขึ้นหน่อยขยับลงหน่อยมันสัว
และรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งจำนวนครั้งนะคะ
โอ้ ยเก้าศูนย์
เงินรางวัลรางวัลละหก
ว่า
มาให้พี่แดงแล้ว
เปลี่ยนตัวลุ้น
เอาแม่เอาหอคือเอามันไง
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลข
ใช่มัน
อะไร
แล้ว
แม่มี
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
จะทันเหรอ
น้อยแต่มันคือมองไม่เห็น
ไม่เราขา
แปดศูนย์สาม
เขาทำว่า
สี่แปดหนึ่ง แปดศูนย์สามสี่แปด
แปดหนึ่ง โอ้โห
แปดหนึ่ง
อ้า
กอง
เอาอีกแล้ว
ว
แปดศูนย์แล้วมาเป็นแปดหนึ่งเอาอีก
แปดหนึ่งบ่อย
อ่าแป้นหนึ่งนะของอันอันนั้นน่ะ
แล้ ว
โอ้ยเลยแปดแปดสองก็
นั้นเท่าใด
เอาอีกแล้ว
ไม่เป็นเลย
ลายเท่าใดลายอาจารย์เท่าใด
แปดศูนย์ก็เป็นแปดหนึ่งยับขึ้นยับลงโอ้
แปดหนึ่งนะไม่ไปซื้อ
ยจะช็อกจะช็อก
เป็น อะไรนะสามสามตัวอะไรนะ
แปดศูนย์สามสี่แปดศูนย์แปดศูนย์สามสี่แปดศูนย์
สามโตนะก็เลยวะ
สี่แปดหนึ่ง
แปดศูนย์สามสี่แปด
สามโตนะก็เลยวะ
สี่แปดหนึ่ง
สอง
ออกไป
บ่
แปดศูนย์
แล้วนะคะ
คอยจดได้จะแปดศูนย์
สามสี่แปดสอง
ค่อยกันเลย
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่งแปดศูนย์ซื้อแปดศูนย์ก็เป็นแปดหนึ่ง
อย่าร้องไห้
ซื้อแปดศูนย์ไปออกแปดหนึ่ง
แปดหก
ที่สามที่สี่ที่ห้า
โอ้ ย เท้าอันนั้นก็
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
หมุนลาวๆอยู่
เห็น
พร้อมด้วย
นี่
บ่เ
รางวัลเลข
แปด
ท้า
หน้าสาม
หนึ่ง
อันนั้นน่ะแปลไม่เอาไม่เป็นน่ะ
ตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว
อืม
หนึ่งหนึ่งหกแปด
และรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ย
ออกไปครบแล้วค่ะ
เอาไม่เป็น
คือบอกเป็นแปดสี่สักกระเทิน
ต่อไปนะคะจะ
ค่อยจะ
แล้ว
เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีก
สลบแปดศูนย์แปดศูนย์
รางวัลละ
อืมแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
มันมาเป็นแปดหนึ่ง
ก็อยากให้เป็นแปดสอง
เป็นเก้าศูนย์แปดหนึ่งแปดมีแน่นอนแปดนะแปดมีแล้ว เออ
ไปกลับไปขายปลาร้า
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้ย
อืม
เนาะ FC เอ้ย
ชาวบ้านว่ากลับไปขายปลาร้านะทุกคน
ถอยลอยเด้
อ่ะ
แปดศ
คลิปนีู้ก็จะประมาณนี้เนาะซื้อแปดศูนย์ไปแปดหนึ่งนะ
นย์แปดศูนย์กับเป็นแปดหนึ่งมันขึ้นหนึ่งแต้มผิดหนึ่งแต้ม หวยรัฐหวยไทยรัฐบาลลาวก็เหมือนกันผิดหนึ่งแต้ม
เนาะ
อันนี้ก็ผิดหนึ่งแต้ม
อืม
โอ้ยเดี๋ยวจะช็อก
จะเป็นลมลมพัดลม
จะเป็นลม
จะ
หงาย
จะเป็นลมจะเป็นลมจะเป็นลม
เป็นลมพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพบ
ลุ้น
บังหำน้อยเฮ้ย
กันใหม่สวัสดีค่ะ
จะเป็นลม จะเป็นลมจะเป็นลมหกไม่มา
จะเป็นลมเหรอมันจะหนึ่งว่าจะเป็นลมจะเป็นลม
ถ้าหกมาเราก็ถูกถูก ถ้าหกมานะ
คือว่าเป็น
อืม
แปดสี่ก็ได้แปดสองก็ได้
ขอให้หนึ่ง ถูกกระโซนะ
อ่าโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะประมาณนี้ค่ะ
ไม่สลับเอา เออ